Amandela, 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 Amandela. Amandela.
โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในช่อง ซี เอฟ นะครับ วันนี้เราก็จะมาสอนตัดต่อเหมือนที่เราได้เกริ่นไว้เมื่อต้นคลิปเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคน อย่างแรกทุกคนต้องเข้าเกมมานะครับ แล้วให้ทุกคนเนี่ยมากดประมาณสามท่า แล้วให้ทุกคนแคปไปนะครับทุกคน สามท่า แล้วก็สามท่าสามชุดนะครับทุกคน โอเค ท่าแรกพี่ก็จะกดนะครับ กดแบบนี้เลยเนาะ แล้วพี่เอาท่าอะไรดี พี่จะเอาเป็น อืม เอาเป็นท่านี้นะครับทุกคน โอเค แบบนี้นะครับ ให้เราแคปแบบนี้นะ เดี๋ยวพี่จะแคปนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ตอนมาถือถ้วยนะครับ ประมาณนี้ โอเค พี่ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เปลี่ยนชุดครับ โอเค เมื่อเราเปลี่ยนชุดแล้ว ให้เรามากดท่าที่สองได้เลยครับ ก็จะเป็นท่านี้เนาะ ท่าไม่ค่อยจะมีนะครับ เพราะว่าอันนี้รหัส รหัสเก่าขายไปเนาะ อ่ะ พี่ก็จะเป็นท่านี้แล้วกัน แล้วก็แคปไปนะครับ ปึ๊บ แบบนี้ โอเค เมื่อเราได้ท่าที่สองแล้วก็ต่อกันท่าที่สามเลยครับ โอเค เรามาต่อกันท่าที่สามเลยนะครับทุกคน อ่ะ ท่าที่สามพี่เป็นท่าโยกโยกแล้วกัน ประมาณนี้นะทุกคน โอเค เราแคปรูปได้สามรูปแล้วนะครับ ต่อไปให้เราไปแคปโปรไฟล์ของเรามานะครับทุกคน แบบนี้ แล้วเราก็แคปไปได้เลยนะครับคน แคปไปเลย นี่นะครับ โอเค จากนั้นเราก็ไปที่แอป PicsArt ได้เลยนะครับทุกคน ไป let's go โอเค เมื่อเราไปทำการบันทึกรูปในแอปในเกมมาแล้วนะครับ ทุกคนให้เรามาที่แอป PicsArt ต่อเลยนะครับ ให้เรามากดบวกนะครับ ข้างล่างนี้นะ แล้วจากนั้นให้เราเอารูปที่เราไปแคปมาเมื่อกี้นะครับ มาเลยใส่มานะ จากนั้นเราก็มาตัดแบบนี้นะครับ ให้มันได้แบบนี้นะ ประมาณนี้ เอาให้มันได้ประมาณนี้นะครับทุกคน แบบนี้เนาะ อย่าไปซูมใกล้นะครับ แบบนี้เลย ถ้าซูมใกล้เดี๋ยวภาพมันจะแบบเราต้องไปขยายในแอปเอาไลน์นะครับ เอาแบบนี้ไปนะครับทุกคน ปึ๊บ บันทึกไปเลย แล้วก็ไปต่อที่รูปที่สอง รูปที่สามเลยครับ แบบนี้นะ ทำแบบกัน แบบเดียวกันเลยนะครับ โอเค พี่จะตัดไปเลยนะครับ โอเค เมื่อเราตัดรูปเสร็จนะครับ ให้เรามาเอาอันนี้ต่อเลยนะครับ ทุกคน ก็คือโปรไฟล์ของเราเนาะ อันนี้นะครับ ทุกคน อย่างแรกให้เราตัดรูปครับ กดเครื่องมือแล้วก็ตัดรูปนะครับ แล้วก็ตัดให้มันตรงนะครับ แบบนี้นะ นี่เลยนะครับ ดูขอบด้วยนะ เอาให้มันแบบดีๆนะทุกคน สวยๆเนาะ คลิปเราจะได้ออกมาดีนะครับ แบบนี้นะครับ ทุกคน เมื่อเราแล้วเราก็สามารถบันทึกไปได้นะครับ ส่วนตัวพี่ยังไม่บันทึกเพราะว่ามีอยู่ในเครื่องแล้วเนาะ แล้วจากนั้นก็เลื่อนมาครับ แบบนี้ เอาแบบนี้ต่อนะครับ ปึ๊บ แล้วก็อันนี้เนาะ ปึ๊บ แบบนี้ ปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้ก็บันทึกไปได้นะครับ กดบันทึกแบบนี้ไปเลยเนาะ โอเค แล้วก็กดบันทึกไปได้เลยนะครับ โอเค เมื่อเราเสร็จขั้นตอนนี้เราไปที่ Google แล้วก็ไปที่แอป Remove บี จี ได้เลยครับ โอเคนะครับ เราก็เข้ามาที่แอป Remove บี จี แล้วนะครับ อย่างแรกให้เรามากดคำว่า Upload Emma นะครับ ถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขอโทษด้วยนะ เพราะไม่เก่งอังกฤษนะ แล้วเราก็เอารูปที่เราทำการตัดมาไม่ตัดไอ้นี่ออกเมื่อกี้มาใส่เลยครับ กดอันนี้มานะ แล้วก็ไปเลยครับ แบบนี้นะ ปึ๊บ มันก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะทุกคน ไอ้ที่มันมีรูปแขนอยู่นะครับ ก็ให้เราไปตัดในแอป เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอกนะครับ ให้เราดาวน์โหลดกันนะ ส่วนตัวพี่จะแบบเอาเป็นดาวน์โหลด เอช ดี ได้หรือเปล่าเนาะ ดาวน์โหลดแบบนี้ภาพมันไม่ชัดนะครับ เอาแบบนี้ก็ได้เนาะ ดาวน์โหลดไปเลย กดดาวน์โหลดเลยครับ แบบนี้ โอเคนะครับ ดูก่อน โอเค ภาพมันก็พอได้อยู่นะทุกคน โอเคนะทุกคน เมื่อเราตัดนะครับ มันก็จะมีแบบส่วนส่วนเกินออกมาอยู่นะครับ แบบนี้ก็คือตรงนี้เนาะ ก็ให้เรากดคำว่า edit ข้างบนนะครับ ข้างบนเนาะ กดไปเลย แล้วก็ให้เรามาอันนี้นะครับทุกคน แล้วก็กดมาครับ แล้วก็กดตรงนี้ กดตรงนี้นะครับ นี่นี่นี่ อันนี้ก็จะเป็นขนาดนะ อันนี้ก็จะเป็นลบ อันนี้ก็จะเป็น restore นะครับ ก็คือการรีนะครับ เนาะ แล้วก็ให้เรานะครับ มาลบได้เลยครับ เอาอันนี้เนาะ อันนี้ก็จะลบยากกว่าในแอปนั่นหน่อยนะ ก็พยายามกันนะครับ <laughs> นี่นะ โอเค แบบนี้เราก็บันทึกไปได้เลยครับทุกคน กดบันทึกเลย ดาวน์โหลดนะครับ กดดาวน์โหลดไปเลยนะครับ โอเค เราก็จะได้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปอันต่อไปอันต่อไปเลยนะครับทุกคน ขอพี่ โอเคครับ พี่ก็จะขอตัดไปตอนพี่ตัดเสร็จเลยนะครับทุกคน ถ้าของของใครมันมีปัญหาก็ ถ้าแบบแคปภาพแล้วมันมีแสงเยอะภาพมันก็จะอาจแบบไอ้นั่นหน่อยนะครับทุกคน ก็ไปตัดแอป Remove App Background นะครับ โอเค พี่จะขอตัดตอนพี่ตัดเสร็จเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เมื่อเราตัดรูปเสร็จนะครับทุกคน ให้เราไปที่แอป Background ต่อเลยนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะทำให้ภาพมันแบบดูแบบขนาดมันพอดีไอ้นั่นนะครับ ให้เราไปที่แอป Background เนาะ โอเค เราก็เข้ามาในแอป Background แล้วนะทุกคน ให้เรากดคำว่าเหมือนเดิมครับ กดอันนี้เนาะ แล้วก็เอารูปที่เราทำการทำไอ้นี่มานะครับ กดเข้ามานะครับทุกคน ประมาณนี้ แล้วกดไอ้นี่ไปได้เลยนะครับทุกคน จากนั้นให้เรากดบันทึกเลยนะครับ เพราะว่ารูปมันจะได้พอดีเนาะ กดแบบนี้นะครับ แบบนี้เลย ทำให้เสร็จทุกอันเลยนะครับทุกคน เหมือนเดิม เหมือนกันเลยนะ นี่นะครับทุกคน แบบนี้เลย ปึ๊บปึ๊บ โอเค แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะ โอเค เมื่อเราทำการไอ้นี่รูปเสร็จแล้วนะครับ ให้รูปอันนี้นะครับ เราก็ไปที่แอป Alight Motion ได้เลยนะครับทุกคน ไป ลิงก์นะครับ พี่ก็จะแจกไว้อยู่ใต้ description <laughs> พี่ก็จะแจกไว้อยู่ใต้ description ของพี่นะครับทุกคน โอเค เมื่อเราเพิ่มเข้ามาเนอะทุกคน เราก็จะมีสองอันนะครับ ให้ทุกคนกดเข้าไปที่อันแรกนะครับทุกคน อันนี้เนาะ เมื่อเรากดเข้ามานะครับ ให้เราเลื่อนมาข้างล่างสุดเลยนะครับทุกคน กดเลื่อนมาเลย แล้วให้เรามาบวกตรงนี้ครับ คำว่าโปรไฟล์นะครับทุกคน ให้เรากดเข้ามานะครับ โอเค เมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะทุกคน ให้เราคำมา ให้เรามาคำว่าสีและสีเติมตรงนี้นะครับทุกคน กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วเราให้เรามากดอันนี้นะครับ กดเข้าไป นำการทำรูปที่เราทำการตัดมานะทุกคน ก็จะเป็นรูปนี้นะครับ ไหนเอ่ย ก็จะเป็นรูปนี้นะครับทุกคน นี่ก็จะเป็นรูปนี้นะครับทุกคน ให้เรากดบวกไปเลยเนาะ กดบวกเข้ามาก็จะได้แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนเลื่อนมานะครับ ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกสองอันนะครับ ให้เหมือนเดิมครับ ใส่ไปเลย เหมือนกันเลย โอเค เมื่อเราใส่เสร็จก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ แล้วก็อันบนก็จะเป็นตัวละครนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตัวละครเนาะ ให้เราใส่ตัวละครไปครับ ตัวละครที่เรา อันแรกที่เราจะใส่อันแรกนะครับ พี่ก็จะเอาเป็น เอ่อ อันนี้แล้วกัน อันนี้นะทุกคน ก็จะได้ประมาณนี้ ปึ๊บ แบบนี้นะทุกคน แล้วทุกคนจะเห็นนะครับว่ามันเล็กนะครับ ให้เรามาขยายเอานะครับ ทุกคน ให้คำว่าย้ายและแปลงนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็มาขยายให้มันใหญ่นะครับ เอาเป็นสัก เอาเป็นสัก เจ็ดร้อยสิบห้านะครับ ทุกคนประมาณนี้นะ เอาสักเจ็ดร้อยสิบห้าแล้วกันทุกคน ปึ๊บ โอเคนะทุกคน ได้เจ็ดประมาณเจ็ดร้อยสิบห้านะทุกคน จากนั้นมันก็แล้ว แล้วจากนั้นให้เราเลื่อนขึ้นมาข้างบนครับ ก็จะมีคำว่าโปรไฟล์เหมือนเดิมครับทุกคน ให้เรามากดคำว่าโปรไฟล์นะครับ และสีและสีเติมเหมือนเดิม ให้เรามาเอาที่เราไปตัดมานะครับ ก็จะเป็นอันนี้เนาะ อันนี้นะทุกคน กดใส่ไปเลย ก็จะได้ประมาณนี้นะทุกคน แล้วจากนั้นนะครับ ให้เราเลื่อนนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเราเหมือนเดิมนะครับ อันแรกเนาะ ก็คือ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครของเราเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้ครับ มันก็จะมีประมาณ สี่ห้า อันแบบนี้นะครับ อันแรกให้ใส่อันแรกก่อนนะครับ ทุกคน ก็คืออันนี้นะครับ ก็คืออันแรกอันนี้นะครับ ทุกคน นี่ อันนี้ครับ แล้วเราก็กดใส่ตัวละครไม่ได้เลยครับ เอาตัวละครของเรามาใส่ก็จะเป็นตัวนี้นะ นี่อันนี้นะครับ ใส่ไปเลย แบบนี้นะครับทุกคน ใส่ไปก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ให้เขาเรามา เราไม่ต้องขยายรูปก่อนนะครับ ใส่ไปให้ครบก่อนเนาะ ใส่ไปทุกตัวเลย ใส่ ใส่ไปให้ครบเลยนะครับ เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ เพราะว่ารูปมันก็จะดูพอดีแล้วนะทุกคน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะมีคำว่าโปรไฟล์อีกเหมือนเดิม เช่นเคย ใส่โปรไฟล์นะครับ โปรไฟล์นี้ก็จะเป็นโปรไฟล์พื้นหลังนะครับ ทุกคน ให้เรามาใส่นะครับ โปรไฟล์พื้นหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ ทุกคน แบบนี้ใส่ไปเลย ไปเลยก็จะได้เป็นประมาณนี้นะทุกคน เราก็จะเสร็จอันแรกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาใส่อันที่สองที่สามที่สี่ได้เลยครับ <laughs> มีสามอันนะทุกคน ไปเรามาใส่อันที่สองได้เลยนะครับทุกคน อันนี้ต้องเราก็ต้องใส่เอฟเฟกต์พื้นหลังแบบนี้ด้วยนะ ก็เป็นพวกรูปเสือรูปอะไรเนาะ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้ใน โอเค เรามาต่อกันที่สองเลยครับ เดี๋ยวพี่จะบอกวิธีใส่เนาะ อันแรกเป็นโปรไฟล์เหมือนเดิมนะทุกคน โปรไฟล์เราเหมือนเดิม ใส่ไปเลย โอเค มันก็จะได้แบบนี้ครับ ใส่โปรไฟล์มา ต่อไปตัวละครเหมือนเดิมครับ ใส่ไปเลยนะครับทุกคน ตัวละครนะ แบบนี้นะครับ ใส่ไป ใส่ไปครบทุกอันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคน เมื่อเราใส่เสร็จนะครับ ใส่รูปเสร็จนะครับ แล้วก็มันจะมีอันสองกับ แล้วก็จะมีสองอันสุดท้ายนะครับ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรูปนะครับ พื้นหลังนั่นเอง ให้เรามาครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์โหลดไปให้นะครับ ทุกคน ก็จะเป็นรูปเสือ รูปฟีนิกซ์กับรูปมังกรนะครับ พี่ก็จะใส่เป็นฟีนิกซ์ไปก่อนนะครับ ทุกคน แบบนี้นะครับ ทุกคน แล้วอันสุดท้ายก็จะเป็นโปรไฟล์ของเราเหมือนเดิมนะครับ ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ใส่ไป ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ทุกคน ต่อไปมาอันที่สามกันได้เลยครับ จัดมาอันที่สาม อันที่สามเหมือนเดิมครับ โปรเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับ ทุกคน แบบนี้แบบเดิม เป็นโปรไฟล์เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวละครเหมือนเดิมครับ ใส่ไป โอเคนะครับ ทุกคน เมื่อเราใส่อันนี้ครบแล้วครับ ให้เรามาอันหลังสุดนะครับ อันหลังสุดก็จะเป็นตัวละครของเรานะครับ ทุกคน ไปเลยใส่ไปเลยครับ ตัวละครอันแรกนะครับ ที่เราใส่ไปก็คือตัวนี้นะครับ ก็ใส่ไป ตัวที่สองนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ ตัวที่สามนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ทุกคน เมื่อเราใส่เสร็จตัวละครเสร็จนะครับ ก็จะมีคำว่าโลโก้กับ background เหมือนเดิมนะครับ โลโก้ก็คือจะเป็นแบบไอโลโก้เหมือนโปรของช่องพี่นะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ทุกคน ใส่กับพื้นหลังก็พอนะครับ ของพี่มีนะ เดี๋ยวพี่ต้องไปหานะทุกคน เยอะมาก โอเค พี่จะ โอเค พี่จะใส่เป็นพื้นหลังอันนี้นะครับ ใส่เป็นพื้นหลังอะไรก็ได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นโลโก้เนาะ โอเคนะครับ ทุกคน เมื่อเราทำขั้นตอนข้างหลังเสร็จแล้วนะทุกคน ให้เรามาข้างหน้าสุดนะครับ แล้วก็ทำรูปให้มันประมาณนี้นะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะทุกคน ตอนแรกนะครับ ให้เรามากดอันนี้นะครับ กดแช่ไว้เนาะ แล้วเราก็ลากมันลงมานะครับ ลากมันลงมาประมาณนี้นะทุกคน ให้มันแบบ ให้ตรงโปรไฟล์มันอยู่ประมาณท้องระหว่างท้องเรานะครับทุกคน ทุกอันเลยนะครับ ทำทุกอันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะ นี้ประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วเราก็มาข้างหลังสุดนะครับ รูปนะครับ อันนี้นะ เราก็ต้องมาขยายให้มันใหญ่นะครับ ใหญ่ประมาณนี้ ประมาณนี้ทุกคน แล้วเราก็ลากลงมานะครับ แบบนี้นะทุกคน แบบนี้เลย แล้วก็มาอันต่อไปนะครับ ท่านแป๊บนึงนะ มันใหญ่ไป <laughs> นะ ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็มาอันต่อไปครับ อันที่สองเนาะ แบบนี้ ขยายครับ ให้มันได้ประมาณนี้ครับ ดูประมาณนี้นะ มันบังกันหรือเปล่า ประมาณนี้ โอเคทุกคน ให้มันได้แบบนี้แล้วกันนะทุกคน แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็บันทึกไปได้เลยนะครับทุกคน เมื่อมันได้แบบนี้แล้วเนาะ กดบันทึกไปเลย โอเคนะครับทุกคน เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ทุกคนกดตรงนี้ไปนะครับ ทุกคน นี่นี่ตรงนี้เลยนะครับ ทุกคน กดไปเลย โอเค เราก็กดบันทึกไปเลยครับ ทุกคน ไปอีกน้อย พอเราบันทึกเสร็จนะครับ ให้เรากดออกจากนี้ไปเลย แล้วก็มาอันที่สองเลยครับ ก็จะเป็นอันที่สองอันนี้เนาะ เข้าไปเลยครับ จากนั้นให้เรามาใส่นะครับ ทุกคนเหมือนเดิม ก็เอาไปใส่นะครับ ทุกคนใส่ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ถ้ามันเป็นอย่างนี้ก็ใส่ไปนะครับ เพราะว่าอันนี้จะเป็นเงาเนาะ ใส่ไปเลยนะครับ ทุกคนแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะ แบบนี้เลย ใส่ให้ครบทุกอันนะครับ ทุกคน อาจจะเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าใส่เสร็จแล้วสวยแน่นอนนะครับ ทุกคน แบบนี้เลย แน่นอนที่พี่ไปตัดมาเมื่อกี้ ก็เป็นเส้นเวลาแล้วกัน อันนี้ ก็จะได้แบบนี้นะทุกคน ก็ใส่ไปทุกอันเลยนะครับ โอเคนะครับ ทุกคนก็น่าจะมีประมาณนี้ทุกคน ถ้าใครชอบ ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอคนละไลค์แล้วก็คนละหนึ่ง sub ด้วยนะครับทุกคน ดูก็ไม่มีใครกด sub ให้พี่เลยนะครับทุกคน ถ้าใครกดก็กดแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับทุกคน ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันนะครับ คลิปหน้าไปแล้ว
นะเหมือนมึงเหวออะ